นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ตัวสอง
เราจะมาเล่นเกมยาเดเลเหมือนเดิมและวันนี้
ตัว
<coughs> เราจะขังโอสนะมาเป็นทาส
ตัวแบบนี้อ่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะ เราจะขังโอสนะมาเป็นทาสนะ แล้วเราก็จะให้เราอยากเห็นแบบซีนที่แบบเพื่อรัก
Hmm.
ลิง
ก็คือโอสนะ
โอ้ยเนี่ยต้องใช้เป็นไม้กวาดไหมเนี่ย
จะต้อง ฆ่าตัวตาย
ตัวแบบนี้ ตัวอะไร ตัวตูดแบบแบบ
Every time I think he's about to realize how I feel about him,
เดี๋ยวเรารอให้มันคุยกัน
I get afraid he'll reject me.
แบบ นี้ ตัวอะไรตัวตูดแหลม แหลมอ่ะ
It makes me feel so scared.
ปัญญาอ่อน
ตัวอะไรตัว
I start saying stuff to make him think I don't like him.
ตูด แหลมแหลมแบบ นี้อ่ะ ตัวอะไรตูดแหลมแหลม
Why do I have to be this way?
แบบนี้อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
จีจี้
Why can't I just be honest with him?
ทำไมพูดมากจังเลยอ่ะ
Don't beat yourself up over it, Osana.
จีจี้
It'll be okay.
อะไรนั่นคือตัว อะไร
Everything is going to work out fine.
ตัวอะไร ตัวเกบีบี้ เหรอ
Sure hope so.
ตุ๊กตาตะเกโอ้ใช่ตุ๊กตาตะเกบีบี้
มันเห็นได้ไงวะ
ตะเกบีบี้นี่มันไม่ใช่ตัวตูดแหลมแหลมมันคือตะเกบีบี้ไฮเลต โอ้โหฟาด อะไรอยู่ในนี้
ไรบาลู เอาอีเฮียนี่
มีอะไร
ไรบาลู
มีอะไรอยู่ในของเขาอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างหลังของเขานะ
ไรบาลูอีห่า
มีอะไรอยู่ แกะด้วย น้ำมันเลโก้สเกบีบี้ทอยเลต
นี่เน่ถ่ายได้แล้ว คิดว่าจะรอดเหรอ
หายไปแล้ว
นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ อ๋อ ฉันกำลังคุยเรื่องชาวบ้านชาวช่องอยู่น่ะ อิสกูดอย่า
Excellent. I owe you one.
ไอ
Are you lost?
ไอ
อย่าพูดตาม
Do you have a reason to be here?
ไอ ไอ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 
เราแล้วเราก็
ไอไอ
ดรอปเลย
ไอไอ
สกู ต
What do you
แล้วก็ เขียนเลย เขาบอกว่าช่วงเช้าให้เร่งเวลาเป็นเจ็ดโมงสามสิบนะคะ
จริงเหรอ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำเหรอ
โอเค เร่งเวลาเป็นเจ็ดโมงสามสิบค่ะ สกูลตัวเราเหมือนเป็นป้าข้างบ้านขี้เผือกเลยอะใช่ไหม
จริงเหรอ
ก็จริงสิฟังเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาอะ จริงไหมล่ะ
จริง
เหมือนกับเยนั่นน่ะ เหมือนกับตุ๊กตาที่เนี่ยน้องหมีเป็นคนฟังว่าเฮ้ย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไปศัลยกรรมอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้มือถือยายโอซนะ
ว้าว
มันดังก่อนนะคะ
เป็นนี่เฮ้ยเดือดจ้า
เขาบอกว่าให้รอเวลาเป็น
ไอ้เดือดเจ็บแล้ว
เจ็ดโมงสิบห้าค่ะ
เจ็บแล้วออกแล้วเจ็บแล้ว
เอ้ยเจ็ดโมงสามสิบ เรามาเป็นป้าขี้เผือกกันค่ะ
พ่อเจ็บแล้วเอ็
รอให้ยายโอซานะมันมา
นแจ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยยายตัวแสบ
ด็อกเตอร์อะไรกันมันน่าที่เป็นแม่เลยเฮ้ยที่เป็นแม่ฉันอยากแม่ช่วยเลย
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
Oh my god.
Hello?
นั่นไง
Ugh, I told you to stop calling me, you creep! How many times do I have to say it? I'm not interested!
เขาบอกว่าไม่ งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
Don't stop bothering me.
นะ
I'm gonna call the cops and...
โว้สกิบิบี้
Wait.
ฮะ
เฮ้ยคุณตา
เธอพูดจริงเหรอ
Are you serious? Okay, okay, fine.
โอเค โอเค ฉันจะมาแจ้งตำรวจแล้ว
Look, this is a bad time. We'll talk about this later. Do anything rash, okay? Why did something like this have to happen?
แล้วเขาบอกว่าให้ไปเข้าเรียนนะคะ ภารกิจเนี้ยมันง่ายมากค่ะ ง่ายจริงๆ เดี๋ยวเราขอดูรายชื่อก่อนนะ นี่ไงยายไรบารุ มาเข้าเรียนเลย กด E แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง
It's time.
แล้วก็อัพอันไหนก็ได้ อัพ เราจะอัพอันข้างล่างสุดนะ โอเค แล้วก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าค่ะ
มีอีกตัวและตัวนี้อ่ะ ตัวนี้คือตัวอะไร
หวัดดีครับคุณครู
อ่ะตัวนี้แปลกๆอ่ะตัวเหมือนตัวของที่หนูยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะตัวนี้อ่ะ
หวัดดีจ้ะ ประจำที่ค่ะ
และตัวอันต่อไป
วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
คือตัวอะไรอะไรฉันฉันขาข้าง
นี่นะคะทุกคนแล้วก็เราก็เร่งเวลา
ไอ้ย่ามีคนหันขา
เร่งเวลาไปสาม
อีเฟต้ามี
โมงสามสิบห้าอย่าเพิ่งเรียก
คนหันขา พี่เฟต้ามีคนหันขานะ ว้า
เราก็เร่งเวลาเลยให้นางให้
โอ้จริงก็แบนเหรอ
อีนางนี่มายังเนี่ย
แปลกอะปีก
ฉันฉันจะขาหงิกแล้วนะ
ขวา
มาได้สักทีนะแกเนี่ย
ขวา ใช่ แล้วก็ถ่ายรูป
มาค่ะฟัง
ไม่อย่าอย่าหันขาอย่าหันขา แต่หนูไม่มีขานะ
โอ้ย มาหรือยังเนี่ย เออ มาแล้วค่ะหวัดดีนะ
แม่ อยากหันขาอยากหันขาหนู
เอาอีนี่ เอา มองหน้าหาเรื่องเหรอ
อยากหันขาหนูอยากหันขาหนู
Sorry,
อยากหันขาหนู
You sounded really upset.
เราก็เป็นปลาขี้เผือก
อย่าหันขาหนู พี่แฟนต้าเป็นคนหันขาหนูอ่ะ
อย่ามั่วได้ไหม เมืองหนึ่ง
ก็อย่าหนู
สกูตลองฟังสิทำไมเหมือนเป็นแบบ
โอ้ยตะเกียบบี้ ตัวเขาเด็กนี้คือตัวแปลกๆนะ
อย่า สกูต เราจะเร่งเวลาให้เป็น
โอ้ตัวนี้แปลกๆมากเลยอ่ะ ตัวนั้นก็แปลกๆนี้ก็แปลกๆแปลกๆมันเป็น
สี่โมงนะคะ ว้า
และตัวนี้แปลกๆไหม
ว
มันแปลกๆ
สี่โมงแล้ว
โอ้ตัวนี้ที่เราสวยจังอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะใช้สูตรให้นางขึ้นมาเลยนะ เราจะไม่ผลักนางลงไป
Huh? You're the one who wanted to meet me?
ว้า
นี่เรามาคุยกับนางเรื่อง stalker นะคะ
Your note said that you wanted to talk about
ก็คือโอซานะ
blackmail?
โอ้
โดน
ก็หนู
โดนไอ
Yes,
stalker อะ
I heard you talking with your friend.
ไอ้บอ
อุ้ยเสียง ยันจังโคตรน่ากลัวเลยอะ
I know that you have a stalker, and I know that he's blackmailing you.
ให้แกบิบ บี้ กว่าอายากา
No, you've got the wrong idea. I mean,
ไอ้บอ
yeah, someone is stalking me, but
เรา ขอข้ามเวลานะ
he's
แล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ อีกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยเขายังแจกเฮ้ยเขายังแจกขนมกันอีกเหรอ อุ้ยเฮ้ยรุ่นพี่เป็นอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยรุ่นพี่เป็นอะไรอ่ะ รุ่นพี่เป็นอะไรอ่ะ อ่าไปค่ะ โอ้ยตัวยายเลย รออ่าแล้วเราก็กลับมาห้องแล้วนะคะไปให้ยันจังไปหาเอ่อ stalker กันนะคะ ไป ไปไปไป มายันจังมาแล้ว ยันจังมาแล้ว อ่าไปกัน ไปไปไปยันจัง นี่ค่ะ นี่เฟี้ยว นี่พอเราปิดไฟฟ้าเราก็จะได้ยินเสียงเฟี้ยว
จริงเหรอ
อีขึ้นไปเลยยันจัง
คุณมาตอนนี้สิบเก้าบาทสองอายุ ยังไม่ได้ใช้โอเคไหม
โอ้
ตอนนี้
ไฟมาแล้ว มาค่ะ
ตอนนี้สิบเก้าบาทโอเคไหม
Oh my god!
เราไม่ใช่ทำงานของเรา
That's my cat!
เดี๋ยวเราขอตัดฉากไปเลยนะ
จะมาทำอะไรบ้าง
และโอสนะก็ได้ทำการแจ้งตำรวจจับไอ้โรคจิตบ้า ฮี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 โอ้ โอ้
เฮ้ยใครเขาเอามาเล่นเละ อย่างนี้มือ
What I said meddling this entire time. You said you had something important to tell me, right?
ใครให้ เล่น อืม อืม
เออ
Let me go! Let me go right now!
เฮ้ย อ่ะ
อยากกินน้ำสตรอเบอรี่
ฮะ
อยากกินน้ำสตรอเบอรี่
ขัง
ได้อ่ะคุยกับม้าก่อน
นางสิบแปดชั่วโม
คุยกับม้าก่อน
ง
What are you doing?
อ่ะไม่คุยไม่คุยแล้ว
Don't come any closer! Stay away! Stop!
เดี๋ยวข้าว
No!
โอ้ยอย่าพูดมากได้ปะ
เดินไหนกันต้า
นี่นะคะเราก็
ดีมากอ่ะต้องล้างมือ
เราก็ให้ยายโอสนะมาโรงเรียนแล้วนะคะ ไรบารุหง่อยไปเลยอ่ะ
อยากกินโดนัทอยากกินโดนัทนะครับกิน
อย่าอย่าอย่าสกูต เดี๋ยวเราจะไปเอา มา เราจะสั่งให้ไป ให้นางไปฆ่าไรบารุนะคะ เออโอสนะมาแล้ว คน มันอ้าวบ้าบ้าเฮ้ย โอ้ย ทุกคน เฮ้ย โอซานะเธอทำอะไรลงไป เธอฆ่าเพื่อนสุดที่รักของเธอ เออโอ้โห โอซานะ เออ เอออุ้ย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  อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว ทุกคนเราไป report อาจารย์กันค่ะว่า คุณครู มีคนตุ้ยอ่ะ อะ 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 อะไรอะ
อะไร
มา
ตัวนี้
ตำรวจลงแล้ว
มาเลย มีเด็กชายชื่อโต้ที่เดินหนีเข้าไป
มาแล้ว
โอ้ย
พบศพไรบารุ และรอยนิ้วมือเป็นของโอซานะ แต่ไม่พบข้อมูลใดๆ เพราะโอซานะตายไปแล้ว
เอา
ฮึฮึฮึ รุ่นพี่ก็หงอยไปอีกเช่นเคยนะคะ
ผี เก
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย